เบิ่งเด้อพี่น้องดอกไม้เพิ่นงามงาม อันนี้มาถ่ายดอกไม้เพิ่นงามคักงามแน่ ดอกไม้งาม ดอกไม้ ดอก ลีลาวดีงามงามพวงบักใหญ่อร่อยพี่น้อง ลีลาวดีพวงใหญ่ เบิ่งดอกงามงามลีลาวดีพี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้อง งามคักงามแน่ดอกลีลาวดี เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ มืดอื้อคือฝนสิตก เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศฝนจะตก อันนั้นบ้านสีชมพูเพิ่นสิขาย90 ล้านเด้อผู้ใดมีเงินก็มาซื้อเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีเงินนี่กำลังลมลมพี่น้อง ลมคักลมแน่ บรรยากาศฝนจะตก บรรยากาศ เบิ่งดอกเข็มโดนฝน ฝนลมกำลังมาพี่น้อง เบิ่งลม ลมพัดมา สวยงาม ดอกเฟื่อง